สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆ ตื่นมาพ่อน้องหลีดก็มาขนเฟืองอีกแล้ว เพิ่นยังขนบ่แล้ว มื้อวานนี้เพิ่นเมือประมาณทุ่ม 1 2 ทุ่ม ทีมช่างเฮาก็มาเต็มคือกัน พู้น ฮ้อนทรายแล้วทีมช่างก็มาไว ตอนนี้เวลา 7 โมง 50 พี่น้อง 7 โมง 50 นาที ช่างก็มาแล้ว พ่อน้องหลีดก็มาแล้ว แดดก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ช่างก็มาไว ฉาบช้าโลด นานได้เมือเพิ่นว่า มาช้าโลด เพื่อฉาบเพื่อมันสิแห้ง วานนี้ก็จนทุ่ม 1 จั่งได้พากันเมือ มื้อนี้ก็เวลา 7 โมง 50 เพิ่นก็พากันมา เต็มหน้าฮ้านเลย มื้อนี้เพิ่นก็ ช่างก็สิฉาบอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังอีกห้องหนึ่ง ฉาบแล้วแล้วก็สิตีเพดานเนาะ ตีเพดานแล้วจั่งสิจูบน้ำใส่ดินแล้วก็สิเทพื้น มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะ กองยังบักใหญ่เลย ยังกองบักใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย กองเฟืองเฮา วานนี้เฮ็ดได้น้อยหนึ่ง ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพิ่นมาเฮ็ดวานนี้ ນັກຮຽນກໍເຕັມຢູ່ໜ້າຮ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດ ນັກຮຽນກໍເຕັມເລີຍ. ຄັນເປີດນີ້ ໂອ້ ຂາຍດີ ເຮັງໆ ລວຍໆ ປັງໆ. ຜູ້ນັກຮຽນມາເຝົ້າຊື້ຂອງເລີຍ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາຂອງມາຂາຍກ່ອນເນາະ. ຜູ້ ເຕັມໜ້າຮ້ານເລີຍ. ລູກຄ້າເຕັມໜ້າຮ້ານພີ່ນ້ອງ. ລູກຄ້າຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ລູກຄ້າເຮົາພີ່ນ້ອງ.
เอาแต่หม่องเปียกๆ
เออ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะ
เถียงกันห่อนซ้ายพี่น้อง
ฮ้อนซะถึงว่าแต่ตักเอาสักหมุนเปียกให้กันฮ้อนหันแล้วจะได้ตาย
เพื่อจะลงเนาะ
เพื่อลงบ่แม่นธรรมดาได้ห่อนซ้ายเปียก คันห่อนได้งามแล้วง่ายพี่น้องซ้ายเปียก
เออ ฮ่อนใส่น้ำง่ายบ่
ง่าย
มัน
ตักยาก
เขาใส่กะปูเด้ เขาเฮ็ดนะ ฮ่อนลงกะปูเลอะ
ฮ่อนลงแล้ว ตะกี้ตะข่อยก็เฮ็ดแบบนั้นนะ ถ้าฝนตกแฮง ฝนตกแฮงฮ่อนทรายก็สนั่นหวั่นไหวนะ ฮ่อน หากระเดือนมาแล้วนะ
ฮ่อนใส่กะปูไว้แล้ว
ฮ่อนได้บ่แม่นง่าย เอาขึ้นมายังดี
โอ้ย
โอ้ย คนเลย
แม่ครูยังบ่มาบ่
ยังเลย 9 โมงผมยังแม่ครู
แล้วบ่มื้อนี้ช่าง
แล้วมื้อนี้ ฉาบมาแล้ว
ฉาบแล้วเนาะ
แล้ว แล้วบ่
ฉาบ มึงต้องใช้อันที่เขาเอาไปสร้างเครื่องติ
คันบ่แล้ว
น่าสิแม่น
เครื่องนะ นั่นน่ะมันสิเบิดเวียกเฮ็ดเด้
คันบ่สร้างเครื่องเนาะ
คันบ่แล้วคนนี่แหละสิแล้วก่อน
หรือว่าซั่นก็สิพากันไปขุดห้องน้ำบ่
โอ้ย
โอ้โห คือกัน เพิ่นสิเฮ็ดหม่องใดห้องน้ำ
จักเด้ ยังบ่ฮู้เลย
เฮ็ดแต่หัวโรงเรียนเหม็นบ่
โอ้ย ห้องน้ำมันสิเหม็นหยังดอก ต่อท่อออกไปติเนาะเฒ่า
นั่นนะ จักมันเฮ็ดอีหยัง
มันก็หายหัวซะดอก
มาคืออยู่นั่นน่ะ บะ
เจ้าใดเด้ มีแต่ขี้ดินออกลอกอยู่บาด
<laughs> บ่มีฮอดทรายบ่
เอา โอ้ย
ก็แม่นแล้วบ่ได้ฮ้อนน่ะ เฮ็ดไปเลย
พ่อเฒ่าลาวเฮ็ดยาก ผู้เดียวโลดบักใหญ่ๆ อันนี้สองคนมาเถียงกันอยู่ อู้ ผู้
มันหลายคนมัน
เออ เบิ่งเด้อนี่ สิเต็มมัน อันนั้นเพราะว่ารถเข็น เพราะว่าบ่ได้จักเทื่อ โอ้
ทั้งคนสองคนเถียงกัน เอาไปเถียงมา ว่าเป็นย้อนเถียงกันนี่แหละวะ
เออ ของเพิ่นเพราะว่ารถเข็นน้อยๆ ยังบ่เคิ่งซะ อันนี้กระบะบักใหญ่ๆ เคิ่งเลย โอ้
โอ้ย มันก็ป่วยแฮง มันป่วยแฮง มันเดินรถมา
เนี่ย เอาเราเฮ็ดเทื่อละเต็มเลย ลูกค้าหลายขนาดพี่น้อง เต็มฮ้านเลย ลูกค้านักเรียน ไคแต่เย็นแน่พี่น้อง อากาศเย็นแน่ ลมแน่มื้อนี้ ตอนเว็นก็ลมแน่ เอาจนแล้วบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใด
แล้วแล้วมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นจัดจนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวแล้วมื้อนี้ แล้วเลย
ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเอาจนแล้วพี่น้อง ฮ้อนก็บ่ ฮ้อนก็สู้เนาะ ฮ้อนก็สู้ แต่ว่าลมอยู่ตอนนี้ แต่คันเฮ็ดเวียกแนวใดมันก็ฮ้อนอยู่แล้วพี่น้อง ฮ้อนก็สู้ เพิ่นว่ามื้อนี้จั่งใดก็ให้แล้ว ไม้ไผ่ด้ามเดียวเท่านั้นพี่น้อง โอ้ สุกเข้าอื้อๆ
บ่ได้ไม้ตอกให้บ่หวัง
ว่าแต่กี้ว่าสิตอกมาแล้ว แล้วว่าเจ้ามาขนก็เลยยังบ่ทันได้ตอกใส่
เออ คนมาฮอดคอยสิตอกให้ดอก
โดย
ที่เขาสิยกหัวให้ก็ได้
โดย แต่กี้ก็ว่าสิตอกใส่แล้วบัด เจ้ามาขน ย่านบ่ฮู้ว่าสิเอาเข้าทางใด ก็เลย บ่ฮู้ว่าสิขนทางแนวใดก็เลยปะไว้ก่อน ตอกแต่ทางหลังมัน บ่ถืกลายนี่เนาะ
โอ้ยบ่ได้
บ่ถืกเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ากันแนวนี้
อยู่อยากกินก็แล้ว
เออ ยู้บ่ติง คันถืกเหลี่ยมต้องยู้ติง อันนี้ยู้เฮาบ่อยากไป คันเว้าก็มันไขว้กัน มันสลับกัน ก็เลยบ่ค่อยอยากไป ดินเฮาก็อยากฝืด เพิ่นว่ามื้อคืนนี้ มันต้องหญ้าหลายๆ มันจั่งบ่ฝืด อันนี้หญ้าบ่หลายแล้วมันฝืด มื้อนี้เพิ่นสิเอาให้แล้วเลยพี่น้อง ก็ยังหลายเติบเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าสิเอาให้แล้วเลยมื้อนี้ แนวใดก็บ่ให้เหลือเพิ่นว่า ฮ้อนก็สู้ คันเฮาบ่สู้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เวียกงานก็ต้องสู้ก็ต้องลุย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี